สวัสดีนะครับ เช้าวันเสาร์ที่ 16 สิงหาคม 2568นะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือหนองแกชุมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่นะ ใหญ่เลย สูงใหญ่นะครับ140บวก พ่อพันธุ์นะครับไข่ใหญ่ไข่ตรงไข่รอนะไข่สวยไข่เต็มดีนะครับ ไข่เต็มดีครับนะครับ พ่อพันธุ์หนารอๆนะครับ เรียบงามๆนะครับ ผู้หางใหญ่ สวาบแคบดีสูง145บวก พ่อพันธุ์ รอๆค่าจักบาทนะครับ 50,000 เปิดไป50,000ใหญ่รอไข่ใหญ่ไข่ตรงไข่เงา นะครับ ผู้หาง50,000นะ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ มีเบอร์บ่
092
092
443
443
5402
5402นะสนใจมั้ยก็ได้ใส่หนึ่ง
เสรภูมิ
อยู่เสรภูมิเนาะนะครับ ไปงาม คือเสรภูมิมาสันนะครับ สวาบแคบดีล้อรอมันหนึ่งนะครับสวาบแคบนะครับ ถ้าเปิดหาเหมือนเอาเล็บสวยนะครับหางเนี่ย ไข่แบบ ไข่ไงไข่ตรงนะครับ มันกำลังให้ราคากันอยู่นะครับ140บวกนะครับ นุ่มหน่อยนะครับ
เลี้ยงดีๆกันไปคุณอยู่น้ำผู้เดียวไปต้อนเหรอครับ
หนุ่มหล่อๆพอพันอยากกี่บาทนะครับ 33,000เป็นลูกสายใดนะครับ
ลูกเทพบุตรครับ
ลูกเทพบุตรละเอียด
สวยงามโพชัยครับ
โพชัยครับ พ่อบ้านดอนควายเพื่อนนะครับ นะครับ ตัวดีนะครับ อยู่ ในสายเก่าเจริญนะครับรอนะครับ เทพบุตรเป็น ลูกไส้ตัวแรกของเก่าเจริญนะครับ พอพันธุ์เพิ่นนะครับ อยู่สายเก่าเจริญนะครับ สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
082 ครับ
082
148 ครับ
148
0571 ครับ
0571นะสนใจโทรมาสอบถามนะครับ อันนี้เป็นหลานเก่าเจริญนะครับ อยู่สายเดียวกับเก่าเจริญนะครับ เป็นเวิงท่านนะครับ แม่ลูก11,500สนามแม่พร้อมๆมาสูง125 <laughs> แม่ลูก งัว เงินหมื่นควายเงินหมื่นนะครับ วันนี้ หมูต้นตุน
Lấy trầu đi cũng đeo qua trầu nữa.
52นะครับ อ้วนนะครับสูง125บวกนะครับ แต่103อยู่นะครับ125บวกร้อย สองตัว 52,000นะครับตัวนั้นอ้วนกว่านะครับตัวนั้นอ้วนกว่านะครับตัวนี้จอย <laughs> พร้อมๆนะ เบอร์14 15นะครับ เบอร์14 15นะครับ 52,000สองตัวนะครับคู่นี้นะครับ52นะครับ ไป ยกทีม ยกทีมเลย 30,000นี่ บ่ถึง ครับ คู่นี้นะครับ คู่นี้บ่ถึง3นะครับ หมื่น ครับ หมื่นกว่าบาทนะครับ120บวกนะครับ อืม
ตัวซ้ำกันคนละราคา
สาม หมื่น ร้อยหนึ่งสี่ตัว แม่ลูก 30,000 เขายหลายอยู่นะ ส่วนมากได้ขาย 15,000 นะครับ ร้อยอ้วนๆเงี้ยนะ
แกดาว่าเป็นไอ้เมียดานี่
ไปขายอะไรไปไหนนะครับ
เขาไล่หนีพ่อ
45,000นะครับโอ้โหโทษ
เขาไล่หนีเลย
แม่ใหญ่นะครับ
มันรุ่นบ่ได้เงิน
45นะครับ สูง 140 บวกนะครับ 45,000มาขายได้นะ ว่ามันนี้มีตัวนี้ละอ้วนคือหมูนะครับ ใหญ่กว่าหมูนะครับ อ้วนกว่าหมูใหญ่กว่าหมูนะครับมันนี้45ได้ขายอยู่นะครับ ควายใหญ่ได้ขายอยู่นะครับ ส่วนมากจะได้ขายถูกๆนะครับ อันนี้มันให้ราคากันอยู่ จักบาท กำลังต่อย
3,500 เลยบ่ จักบาทซื้อ 3,000 ไป 1,000 ขายบ่เบียร์ 3,000 ไป 3,000 ไปเดินพ่อ 2,000 อีหลีเด้ หาย เดี๋ยวนะฮะ โอ้ยตายแล้ว ไว้ถือคักเลยว่านี่แล้วนี่แล้ว
อืม
กันรู้สิเอามาจับนี่
อืม อ่ะ อืม อืม ได้เลย 18
เอาแม่เจ้าก็เอาแม่ เออเนาะขากันบ่ไหล
อืม
เสื้อ อะไรนะ40,000เท่าไหร่บ่ว่ากันดอก40,000เท่าไหร่ 40,000เท่าไหร่บ่ว่า
อืม
นี่จังหวัดเบียร์ 23,000 บ่ได้3,000 3
อ้วนนะครับหลักสองนะครับ
60,000กว่า
นะครับ สูง130นะครับ
ชุด200กันเลยตัว
อ้วนๆหนาๆ เอ๊ะ หลักสองนะครับ มันดิ่นมันดิ่น
จำผู้วนอยู่